สวัสดีทุกคนในพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้เราลงพื้นที่เศรษฐกิจในกรุงเทพมหานครกันนะครับ ผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ เมื่อเช้าไปที่ประตูน้ำมาระวังคนข้างหลังหน่อยครับขอโทษนะครับ ขอโทษทีครับ ก็มาต่อยอดจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราเปิดตัวนโยบายการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตไป แล้วก็พูดเฉพาะปากเมืองดีปากท้องดีนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจล้วนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุหก สาม สามพันบาท ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาท ไม่ว่าจะเป็นหวย SME เปลี่ยนใบเสร็จเป็นหวย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสรีโซล่าเซลล์เปลี่ยนหลังคาให้เป็นรายได้นะครับ เพื่อที่จะลดค่าไฟให้พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ลงพื้นที่วันนี้เรามาในรูปแบบของการ ขายหวยนะครับ แต่ว่าทุกอันเนี่ยเป็นนโยบายนะครับ การเมืองดีอยู่ตรงนี้ ปากท้องดีอยู่ตรงนี้ อนาคตอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นที่นี่ก็คือว่าที่ผู้สมัครกรุงเทพมหานครของเราทุกคนมารวมพลังกันอยู่ที่พื้นที่เศรษฐกิจนะครับ ก็คือตลาดนัดจตุจักรนะครับ แล้วก็พูดกันเรื่องเกี่ยวกับการเมืองทำไงให้ทหารออกไปปิดสวิตช์สามปให้คสชออกจากการเมืองไทยทำรัฐธรรมนูญใหม่ภายในหนึ่งร้อยวัน ก็มีคนพ่อค้าแม่ขายก็สนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเหมือนกัน เพราะเขาเข้าใจแล้วนะครับว่ารัฐประหารทุกๆห้าปีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ปากท้องดีได้นะครับแต่พอรูปพอมาถึงเรื่องเกี่ยวกับปากท้อง เมื่อเช้านี้ได้ได้ลงพื้นที่ครับข้างๆขายกล้วยปิ้ง ข้างขวาขายหวย ก็ได้อธิบายเขาฟังครับว่าร้านสะดวกซื้อข้างหลังที่ขายกล้วยอยู่เนี่ยผมไม่ต้องเข้าอีกต่อไปแล้วครับ ผมซื้อกล้วยปิ้งจากลุงได้ใบเสร็จมาถ้าลุงจะเข้าเข้ากระบวนการด้วยก็จะได้ใบเสร็จออกมา ใบเสร็จของลุงเองใบเสร็จของผมเอง ใบเสร็จนั้นผมสะสมเอามาหูแลกกับหวยของแม่ค้าได้ ไม่ต้องซื้อหวยไม่ต้องโดนหวยแดกเพราะว่าเราสามารถที่จะทำนั้นได้ด้วยตัวเอง หวยเนี่ยมีอายุแค่สิบห้าวัน เพราะฉะนั้นมันต้องรีบขายพอมันต้องรีบขายปุ๊บมันก็มีเสือนอนกิน คราวนี้เนี่ยถ้ามีระบบนี้มาช่วยเนี่ยมันแก้ปัญหาได้ทั้งแต้มต่อให้กับ SME พ่อค้าคนตัวเล็ก แล้วก็ช่วยปัญหาเรื่องหวยไปในตัว คนขายหวยก็ได้ คนขายของก็ได้ เป็นแต้มต่อให้คนที่เป็นคนรากหญ้าเนี่ยต่อสู้กับคนที่เป็นเจ้าของ ห้างสรรพสินค้าหรือว่าทุนใหญ่ๆ ที่เป็นแต้มต่อในการกระจายเศรษฐกิจให้ฟัง เสรีโซล่าเซลล์ค่าไฟแพงเพราะว่าเราก็ต้องซื้อจากทุนใหญ่หรือซื้อจากคนที่เป็นของรัฐวิสาหกิจเท่านั้นใช่ไหมครับถูกไม่ถูก คราวนี้เสรีโซล่าเซลล์เนี่ยก็หมายความว่ารัฐจะช่วย ในการลงทุนระดับหนึ่งให้ทุกคนสามารถติดโซล่าเซลล์บนแผงได้ เพื่อที่จะเกิดประชาธิปไตยทางพลังงานนะครับ ทุกคนสามารถผลิตไฟฟ้าได้ด้วยตัวเอง ถ้าประหยัดแล้วใช้เกินก็สามารถที่จะขายคืนให้กับรัฐได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะแชร์กันได้ ทั้งหมดทั้งปวงนี้จะใช้ระบบ Smart Metering มันจะเป็น Net Metering เพื่อที่จะทำให้ รู้ว่าเราใช้ไฟไปเท่าไหร่ ผลิตไฟได้เท่าไหร่ เหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วขายเข้า smart grid ได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องเป็นการสร้างอุตสาหกรรม smart อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะ สร้างงานจากปัญหานี้นะครับ สร้างงานแล้วก็ซ่อมประเทศปัญหานี้ไปด้วย อันนี้คือนโยบายเสรีโซล่าเซลล์เปลี่ยนหลังคาเป็นรายได้นะครับ อันนี้ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวจตุจักรเนี่ยได้เห็นภาพว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลมีหวย SME ปุ๊บทุกครั้งที่เขาค้าขายเขาสามารถที่จะสะสมเพื่อที่จะไปแลกเป็นหวยได้ คนที่จะมาซื้อของที่นี่ก็เลือกอยู่ว่าจะซื้อของห้างสรรพสินค้าของทุนใหญ่ หรือจะซื้อที่นี่ดี ก็ตัดสินใจว่าอยากจะมาซื้อที่นี่เพื่อที่จะได้เอาหวยมาไปแลกเป็นหวยได้ เรื่องของค่าฟงค่าไฟแดดร้อนขนาดนี้เนี่ยเราเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสลดค่าไฟได้หมดครับ ติดโซล่าเซลล์ให้ให้ด้วยกันทั้งหมด ถ้าใช้แล้วเหลือก็สามารถขายคืนรัฐได้ ทั้งหมดนี้ต้องมี smart meter smart meter ก็คือเป็นอุตสาหกรรมใหม่ ให้กับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไทยได้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นทุกปัญหาเป็นโอกาสของพรรคก้าวไกลครับ ปัญหามาปัญญามีปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้มนะครับ ไม่ไม่มีไว้ให้ดองด้วย ถ้าอยากให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมกาก้าวไกลไม่ให้ก้าวไกลทั้งแผ่นดินครับให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตครับขอบคุณนะครับ